โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับเราอยู่กับ surviv.io แล้วนะครับกับ surviv.io ซีซั่นฤดูร้อนนะครับซึ่ง วันนี้ต้อง stream เร็วนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับ อากาศเมืองไทยมันร้อนมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยชอบ stream เวลาอากาศมันร้อนนะครับมันไม่หนุกนะครับหงุดหงิดด้วยซ้ำ โอเค วันนี้เรามีโหมดใหม่นะครับ ทะเลทรายก็เหมือนเดิม ตรงไหน แต่เป็นรูปม้า มีม้าให้ขี่เหรอมีมั้ย สวัสดีครับ ภารกิจของผมก็คือใช้ damage จากศูนย์ 7.62 แล้วก็ 5.56 นะครับ เอาละ มาสาสางกันดู เดี๋ยวของความเช่นก่อนว่าความต่างยังไงปกติโหมดทะเลทรายมีหลายโหมด ปืนพลุอย่างเงี้ย อันนั้นมันนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือคลาสนะครับผมเคยบอกไปแล้วนะว่าคลาสสนุก ไม่มีอะไรมาล้มคลาสได้นะ คลาสสร้างสรรค์ที่สุดแล้วนะครับ โหมดที่ผมเล่นที่ผ่านมา ดักรอเลยแหละ เนี่ย เอาดิเอาดิ เอาดิ <laughs> ว้ายปลาโดนใส่ตัวเองว้าย ปลาทำเพื่ออะไรนี่ แหมกาจะแบบ อย่าลืมนะครับว่าระเบิดมือนะครับ มันเวลาทริกเกอร์ประมาณ 5-6 วินะครับ ราวๆ 4-5 ก็ปาได้เลยนะครับ อย่าไปค้างเยอะนะครับ ไม่งั้นจะเป็นเหมือนเขานะครับ บอกแล้ว อย่าไปปามัน ดู ขอไปกล่องทอง ใหญ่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  ฟิชเมเกอร์ เอาอะไรก็เอาไปครับ ฟิช แต่10 วิมันได้แต่ว่า สูงสุด10 วิใช่แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับระเบิดด้วยนะฮะ MIRV ก็บวก1เพราะว่ามัน เอ้ยไม่ใช่ดิบวก2ดีบวก2เพราะว่ามันมีระเบิดกลไกของมันที แต่ถ้าเป็นพวกสโตรบอ่ะอันนั้นอ่ะ Infinity แต่ว่า ก็ต้องการคำนวณดี เราเรียกโหมดพลุอ่ะแต่ว่า ไม่เข้าใจว่าม้ามันต่างอะไรกับพลุ เพื่อ พลุอีกแล้วเหรอ จริงพลุสินี่ รำคาญจริง ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงพี่หรอกพี่ไม่เป็นไร ช่วยสุ่มอะไรให้มันดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะ โอ้ นี่แต่เรื่องหนึ่งปกติเลย เฮ้ย เอา พาผิด เนาะไอ้ปืนอะไรอ่ะ SV 9อ๋อ อดตายแล้ว ไม่ห่วงไม่อดตายนะครับ มี supply เยอะนะครับ ไม่อดตายแน่นอน โอ้ยกองท่อง เอ๊ะนั่นว่ะ พลัง เยี่ยม ต้องกลัวสโตปแล้วเว้ย โอ้ย14 คิวอ่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง player คนเนี้ยแฮกเกอร์เปล่าวะ อ๋อ โอ้ อุ้ยนายดำเปิงทำไมไม่14 คิว นายสนายดำ เฮ้ยได้ที่2นะครับ1 คิว ขึ้นหัวข้อเลยไป สเก็ต นะครับตอนนี้ เรากลับไปเล่นโหมดปกติเลย น่าจะเป็นเรื่องมาก มันแหลกสุดๆมันหมื่นๆนะ เนาะสุ่มมันไม่ค่อยดีเลยอ๋อเออ ไปเล่นโหมดนั้นดีกว่าเราต้องทำภารกิจอยู่แล้วนะครับ เย่ มันต้องอย่างนี้สิ คูณ2โอ้ยเปิดมาอยู่โซนตรงในเมืองหน่อย ความเสี่ยงสูงนะ ที่จะโดนคิวก่อนเนี่ย โอ้ ผมให้มาทั้งคู่เลยเว้ย <coughs> ทำไมโซนนี้ไม่ค่อยมีปืน <coughs> เจอกระสุนเขียวแต่ว่าไม่เจอปืนนะฮะเพราะเราต้องทำภารกิจนะครับอ๋อ เออนี่ ป้าเอ้ยให้มันฟันที ต้องยิงต้านละ นี่ นายรัวเหรอ เนี่ย ถอยทัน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  มันตามมาไหมมันตามมาไหม โอเคโอเคอะไรจ๊ะ <coughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ต้องหนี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 อย่าไปลงอย่าไปลงอย่าไปลงเออให้มันสู้อีกทีนึงเออ ให้มันสู้อีกทีอันนั้นตัวอะไรวะเดี๋ยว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  เฮ้ยมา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 ไปไหน มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้วได้แล้วได้ item แล้วได้ item แล้ววิ่งวิ่ง เฮ้ยไม่ลืมดูเลย item มันทำอะไรไม่ได้ เห็นม้าไม่ได้ แค่ในโทรศัพท์ มั่นใจนะ <coughs> ลองน้องคอมน้องอะไรน้องอลันยังพังอยู่นะเนี่ย เฮ้ย hello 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 thank you thank you thank you so much ไปแล้ว ไปทีเนียนเขานะครับ นิสัยโคตรเสีย ทำตามนะครับหนูน้องๆมันไม่ดีครับ ชุดพัง อ๋อมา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  จะไปไหนมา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  มาอยู่นู่นมาอยู่นู่น เอ้ยมาหายโอ้ มาเราจะรอมาชุดต่อไป เดี๋ยวรอทีมงานคนหนึ่งน้องเค้ก น้องเค้กอาจจะตื่นเช้ามั้ง อะไรนั่น มีคน สิ เนียนๆไว้เนียนเข้าไว้ อุ๊ปส์ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อไม่ ได้เลยออกจากห้องซะ ภาษาน้องคงเล่นไม่ไหวมั้ง เพราะจริงๆโทรศัพท์มันเล่นได้นะโชว์ไว้อะแต่ว่า ฟังก์ชันอาจจะ ไม่รองรับ เนาะ ไม่เนียนเดี๋ยวมันไม่เนียน ยังไงซ่อนเนียนปะล่ะ โคตรเนียน <coughs> ดูสิมันจะมีใครมาดักมาเอากล่อง จะดักรอ ไม่มี โอ้กระทะ สุดยอดอะไรของกระทะ กระทะ เฮ้ยมา เฮ้ยสองตัวด้วยโอ้ย เยี่ยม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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราเห็นม้าแล้วม้า เฮ้ยม้าไปแล้ว มีกระทะคุ้มกันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เอ้ยหิวทันหิว นี่อ่ะทุบมันทุบมันเออ จะทำอะไรได้บ้างอ่ะ ได้เอฟเฟกต์5 วิ ยิงโดยที่ไม่ต้อง reload 5 วิจนหรือจนกว่ากระสุนจะหมดเฮ้ยเจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ อารมณ์ประมาณเหมือน เนี่ย การแม็กซิคาเนี่ยยิงแบบรัวๆเนี่ย เจ๋งว่ะ passive ดี passive ดี แต่ว่าเอาไว้ใช้กับพวกคนหมู่เยอะดีกว่าใช้กับคนหมู่เยอะมันไม่คุ้ม ก็ใครยิงเนี่ย โขบแปลกแน่เลยอ่ะ เป็นบ้าเอ้ย อ๋อไอ้ เนี่ยมันรู้ด้วยเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันมี scope เลย น่ารำคาญคุณก็เอาไม่ทันอีก ให้ เจอตัวเกาะนานๆผมจะกิน ทาโก้สดทาโก้สุดพิเศษ เฮ้ย เอ๊ะมาไปไหนแหละ ว้า แม่ง5 วิโคตรสั้นมากเลย คุ้มอยู่คุ้มอยู่ มันบอกว่ากินจนถ้ามันกินปุ๊บเอฟเฟกต์อัน เออ ล้ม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  อ๋ออ๋ออินโดเหรอฮะ เออ เออ ฮาชิ เฮ้ยชื่อรหัสโคตรเจ๋งเลย อุ้ย อย่างนี้สิถึงจะดี อ๋ออ๋ออ๋อ แหละ <coughs> เย่ภารกิจสำเร็จแล้ว Thank you จ้า เฮ้ยมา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 
ครับพี่
มาไปไหน
สวัสดีครับพี่ กำลังจะออกบ้านพี่กำลังจะใส่หมวกกันน็อก เออ
แม่งมักน่าหงุดหงิดอะมา เออ ถ้ากินนี้กับสไนมันจะมีผลไหมนั่นเนี่ย ก็บอก เออ อ๋อ แต่ ไม่บอก เขาต้อง รับไป เย่ เย่เย่ หา scope วันนี้ scope หายากจัง
ลาด้าล้มละลาย หรือว่ามีจริงๆเลย ใจไม่พักเลย เดลไฟเดอร์
กินหมดแล้วมั้ง
ไม่ใช่ พันโท
เย้ของกินหมดแล้วอ่ะ
ไอ้จังหวัดที่เรา
นี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมสั้นๆ
นั่นก็คือ เดลไฟเดอร์อเล่
เดี๋ ยวอากาศมันร้อนครับเล่นไม่สนุกนะครับเนาะ
จาการ์ตา
ขายก่อน อ่ะโอเคนะครับ
แล้วก็ต้องมาพิจารณาว่าจะทำอะไรได้บ้าง
ก็
ต้องมารอต้องทำดูอย่างเดียวว่าทำได้
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามและชมมาโดยตลอดนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับผม สวัสดีครับ
งานที่ย้ายไป
เสาร์หน้านะครับของ Surviv.io
อยู่ไกลบ้าน
<laughs>